สัปดาห์สวัสดีครับนะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่กับอีซ้าย Studio กับพรีวิวก่อนเกมอ้าวกระดิ่งหายไปไหนเปิ๊บตาแล้วครับ สัญญาณภาพส่งถ่ายทอดสดจากเกาะอังกฤษครับหนาวซะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ดูแลสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกศึกหนึ่งลอนดอนดาร์บี้ที่ต้องใช้คำว่าบันเทิงเริงใจแน่นอนครับ เพราะทั้งสองทีมเองเป็นทีมที่ผลงานดีแล้วอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองของตารางนั้นคะแนนพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือทางเชลซีครับเปิดบ้านเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง อีซ้าย Studio ด้วยนะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับเชลซีกับอาร์เซนอลเองเจอกันนี่ต้องใช้คำว่าสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเชลซีกับอาร์เซนอลผลงานยอดเยี่ยมครับของทางเชลซีเองพวกเขาถือว่าสายเลือดใหม่ของแรงอายุน้อยแล้วมาเลสกาเองเนี่ยผสมได้ค่อนข้างลงตัวครับโดยเฉพาะในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถเอาชนะทางบาร์เซโลนาทีมแกร่งอย่างสเปนไปแบบคือเสียผู้เสียคนเลยครับนัดนั้นนี่ อามาร์คคูเรย่านี่เก็บยาเมาเข้ากระเป๋าบ้างแหละหรือแม้กระทั่งตัวริมเส้นของทางตัวเชลซีหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นทั้งกานาโชเอยหรือแม้กระทั่งเปโดเนโตรวมถึงเจ้าหนูเอสเตวาวครับที่ผลงานค่อนข้างดีครับใครจะไปเชื่อครับคือตอนแรกเนี่ยหลายๆคนแฟนเชลซียังคิดว่าเออเอสเตวาวมาเนี่ย เห็นผลงานในช่วงชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยยังคิดว่าอ่าสักฤดูกาลสองฤดูกาลนี่ยัง <laughs> ไม่กี่นัดเองนะเล่นอย่างกับอยู่กับเชลซีมานานส่วนมิดฟิลด์แดนกลางนี่ค่อนข้างแน่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอนโซเอร์นันเดสหรือแม้กระทั่งตัว มอยเซ่ไคเซโดที่เอาแดนกลางของบาร์ซ่าเนี่ยคือเสียทรงไปเลยครับอู้ไคเซโดวันนั้นเล่นดีเกมรับก็เล่นดีครับถือว่าเชลซีเองค่อนข้างพร้อมซึ่งสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเชลซีที่น่าจะลงเองอ่ะผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสแน่ๆครับคู่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ชาโรบายืนพื้นโตซินลงได้หรือแม้กระทั่งตัวโฟฟาน่าครับด้านซ้ายไม่มีใครแย่งเลยครับมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยคือช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าคือมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยคือถ้าขาไม่ขาดยังไงก็ได้ลงครับ <laughs> โอ้โหคือเล่นดีจริงๆนะส่วนด้านขวาก็อาจจะเป็นเมโรกูสโตครับหรือแม้กระทั่งลิสเจมมีการ rotation มันอยู่ที่การที่มาเลสกามองเลยว่าถ้าต้องการฟุตบอลเขาเรียกว่า push up หรือ press ตรงกลางเยอะๆอาจจะส่งกุสโตลงหรือว่าถ้าคิดว่าครองบอลดีกว่าอาจจะส่งเป็นลิสเจมลงอันตำแหน่งนี้ครับคือเป็นตำแหน่งที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจส่วนสามตัวกลางมีไคเซโดเอนโซเอร์นันเดสเปเจ้าเปโดเล่นเป็นหน้าต่ำกองหน้าตัวเป้าอย่างเรียมดีแลบอาจจะมีโอกาสได้ลงตั้งแต่ตอนต้นหรือแม้กระทั่งกานาโชรวมถึงเปโดเนโตอันนี้แหละครับคือคือคือจุดที่มาเลสกาอาจจะมีการ rotation แล้วก็ปรับเปลี่ยนก็คือริมเส้นฝั่งขวานี่แหละครับว่าถ้าเอาลิสเจมลงหรือว่าจะขยับลิสเจมมาเล่นเป็น sweeper หรือ จะส่งดีแลบในช่วงท้ายแล้วเอาเอสเตวาลงเป็น สาม ตัวหน้าแล้วขยับทางเจาปาโดมาเล่นเป็น false nine คือมาเลสกาเองจะมีการ rotation ตำแหน่งประมาณนี้ ซึ่งอยู่ที่ว่าวันนั้นเนี่ยเขามองเกมยังไง เพราะว่าถ้ามาเลสกาโดยปกติเวลาเจอทีมใหญ่ เขามักจะเลือกใช้ลิสเจมมายืนเป็น sweeper มากกว่าแทนที่จะเอาลิสเจมไปเว้นเป็นแบ็คขวาในหลาย ๆ ครั้งนะและเอาทางเอนโซกับไคเซโดเป็นห้องเครื่องตัวขับเคลื่อน อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าทีมที่พวกเขาเจอนั่นคืออาร์เซนอลมันไม่ง่ายแน่ ๆ แต่ที่แน่ๆ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงชุดนี้ ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของเชลซีในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับ คือคู่เซนเตอร์เนี่ยเจ็บจนลืมไปแล้วนะ <laughs> เจ็บจนลืมไปแล้วครับ ส่วนของทางทีมเยือนอาร์เซนอลต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์อันดับหนึ่งของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณเวลานี้พวกเขาเนี่ย ปืนใหญ่สมชื่อครับ โอ้โห เกมรับดี แดนกลางแน่น กองหน้ายิงเยอะ อันนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดที่ในช่วงหลังอาร์เซนอลได้รับคนค่อนข้างเขาเรียกว่าได้รับ คำชมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะนักเตะที่ซื้อมาเสริมทัพแล้วมันดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอิสเบเรเซเอเซ่เอยซูเบนเมนดี้ก็ดี เออ ถูกไหมซูเบนเมนดี้ในช่วงหลัง ริมเส้นฝั่งซ้ายอาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับ เพราะว่าในนัดล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยทอสซามีปัญหาอาการบาดเจ็บ พอทอสซามีปัญหาอาการบาดเจ็บ คาดว่านัดนี้ไม่น่าจะลงได้ ก็จะเป็นคิวของมาติเนลลี่หรือโนนี่มาดูเอเก้ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวผมมองว่าอาจจะส่งเป็นมาติเนลลี่ลงมาก่อน เพราะว่าการเอามาดูเอเก้ลงมาในช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นผลดีแน่นอน เพราะว่ามาดูเอเก้เองเนี่ยถ้าลงมาแล้วมาเจอกับเมโลกุสโตในช่วงท้ายเนี่ยมาดูเอเก้น่าจะได้เปรียบ ซึ่งในกลางสัปดาห์เนี่ยจะเห็นได้ชัดครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาทำให้บาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นทีมธรรมดาไปเลย ตัดแฮร์รี่เคนออกจากเกม โอลิเซ่เลี้ยงแทบจะไม่ผ่านแซกเจนาบี้เจอทิมเบิลนี่เงียบกิ๊บส่วนแดนกลางไม่ต้องพูดถึงครับแดนกลางของบาเยิร์นมิวนิกวันนั้นเป็นคิมมิกกับปาสโลวิกเนี่ยเจอซิมิซูเบนมินดี้กับดีแคนไลท์เข้าไปแล้วดีแคนไรท์ได้เป็น Man of the Match ในวันนั้นด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานของอาร์เซนอลนี่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันดีจริงๆ ซึ่ง สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลครับถ้าตามคาดเลยครับผู้รักษาประตูรายาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนคู่เซนเตอร์เนี่ยแหละครับอาจจะมีสลับหน่อยเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์มามันเป็นซาลิบายืนคู่กับทางมอสเคล่านัดนี้น่าจะเป็นทางอีคาปิเยมายืนกับซาลิบาแทน <laughs> เปลี่ยนทุกตำแหน่งซาลิบาบอกยกเว้นเปลี่ยนกูนะ ด้านซ้ายครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางเจ้าหนูเลวิสเอสเคลลี่ลงก่อนและคาราฟิโอรี่ลงตอนหลัง นัดนี้น่าจะใช้คาราฟิโอรี่ครับเพราะว่าถ้าดูจาก detail การยืนมาเป็นเซนเตอร์ สาม ตัว หรือแม้กระทั่งการบีบเข้าในคาราฟิออรี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์ที่เขาเรียกว่าดีขึ้นนั่งดูคาราฟิออรี่นะ ผมบอกเลยนี่มันคือเซอร์จิโอรามอสในเวอร์ชันถนัดซ้ายของดีนะส่วนด้านขวาจูเลียนทิมเบิลผลงานดียอดเยี่ยมครับ สาม ตัวกลางยังแข็งโป๊กครับดีแคนไรท์เอเซ่แล้วก็ซูบินมินดี้ส่วน สาม ตัวหน้าครับ อาจจะเป็นมาติเนลลี่หรือมาดูเอเก้ก็ได้ ด้านขวาบูกโยซาก้าส่วนกองหน้าตัวเป้าที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อย มิเกลโมริโนครับคือถ้าดูจากตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยด้วยรายละเอียดของเกมต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างสูสีเลยนะอาร์เซนอลสมดุลของทีมค่อนข้างดีหลังกลางหน้าถือว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็เล่นร่วมกันได้ดีส่วนของทางสิงห์บลูเชลซีเราก็ต้องยอมรับกันตรงๆครับว่าเกมรุกอายุยังน้อยมิดฟิลด์ตัวกลางคือจุดเด่นของเชลซีในชุดนี้ส่วนเกมรับแล้วแต่วันเลยคู่เซนเตอร์อย่างชาโรบารวมถึงโตซินเบโยหรือแม้กระทั่งโฟฟาน่าเป็นรองเลือกลุงกลางอากาศของทางอาร์เซนอลแน่ๆทั้งคู่มี character ของฟุตบอลกับพื้นได้ค่อนข้างดีครับโตซินเองแล้วแต่วันวันไหนดีก็ดีส่วนซ้ายขวาอย่างมาร์คคูคูเรย่ากับเมโลกูสโตเราก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นสายคุมบอลริมเส้นมากกว่าการบีบเข้าในพอมันเป็นอย่างเงี้ยดูจากสมดุลของทีมดูจากรายละเอียดยังมองว่าทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลดูดีกว่าเชลซีอยู่เล็กน้อยถ้าเลือกทีมที่ต้องชนะจริงๆเนี่ยคือเชลซีได้เปรียบในการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ส่วนอาร์เซนอลได้เปรียบด้วย character ของฟุตบอลและรูปแบบการเล่นรวมถึงตัวผู้เล่นที่ต้องยอมรับว่าในมานั่งสำรองของอาร์เซนอลดูดีกว่าของทางเชลซีแน่นอนของทางเชลซีในมานั่งสำรองพวกเขายังมีข้อจำกัดครับนักเตะหลายตัวอายุน้อยนักเตะหลายตัวซื้อมาผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยด้วยมานั่งสำรองพวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ rotation การเล่นในระหว่างเกมได้ดูดีกว่าเพราะมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเลือกเชียร์เนี่ยผมมองว่า ลอนดอนอาจจะเป็นสีแดงถ้าเชียร์ผมว่าเชียร์อาร์เซนอลดูดีกว่าเชียร์ของทางเชลซีฟันธงยังเป็นกลางครับต้องใช้คำว่ากลางสแตมฟอร์ดบริดจ์ คู่นี้เลือกเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าน่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจส่วนชิงบูเชลซีต้องยอมรับว่าพวกเขาดีจริงครับแต่ด้วยประสบการณ์และ character ของฟุตบอลมันยังเป็นเด็กใหม่ใจเกินร้อยกลัวบางทีมันจะเกินร้อยเกินไปนะก็ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับเพราะว่าทีมที่ตัวเองเชียร์ไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้ <laughs> เราฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับคู่นี้คิดว่าลอนดอนจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เพราะนี่คือทั้งหมดกับพรีวิวก่อนเกมอาร์เซนอลกับเชลซีครับแล้วเจอกันทุกวันที่มีบอลสวัสดีครับผม